สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะทำ quest น้องหมา กลายร่างก่อน เราต้องคุยให้มันเป็น cutscene ก่อนนะครับเราค่อย ไปหาหลวงจีน ผม เล่นน้องหมาและกลายร่างโดนตี เราคุย cutscene กับศพ คนนี้ก่อนแล้วเราก็จะกลายเป็น น้องหมา ทีนี้เราก็ไปกัน ไปหาหลวงจีนกัน โดนตีไปหลายรอบเลยนะ <laughs> คืนร่างเดิมนะ เดี๋ยวเราไป วัดใหญ่ โอ้โหโคตรไกล อย่างไกลอย่างไกล เอา ศาลเจ้า นี่เราจะไปทำ quest ให้ สปิริตมันใช้ได้นานขึ้น ใช่หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะถูกอยู่แล้วมั้ง โอ้โหอย่างไกล เดี๋ยวลบก่อน ถ้าเราถูกศัตรูตีเราจะคืนร่างเดิมเลย เราต้อง reset ใหม่ด้วย ถึงจะใช้ พู่กันน้องหมาได้นะ ตามมาตามมา เร็วเร็ว โอ้โหยังไกล ตามมาตามมาตามมา โอ้โห stamina ไม่ลดเลย น้องตู่โคตรฟิตเลย พลังเหนื่อยไม่ลดเลย จิ้งจอก โอ้โหยังไกล ใกล้ถึงอยู่แล้ว <laughs> แต่ก็ยังดูเหมือนไกลอยู่นะ เราต้องเข้าไปในวัดใหญ่ โอ้ สับตีนแตกเลยเนี่ย โอ้เสียง ลมหิมะ หิมะ มันก็ฝนตกแล้วแต่ว่า อากาศมันติดลบเฉยๆมันเลยเป็นหิมะ ใช่หรือเปล่า อันนี้ลองเรื่องแล้วเดี๋ยว ต้องวิ่งไปหาหลวงจีน ปึ๊บหลบซ้ายมา เฮ้ยเสียงอะไรวะ อันนี้เราไม่จำเป็นต้องสู้ก็ได้ เดี๋ยววิ่งไปหาหลวงจีน โอ้ยังไกล ใกล้ถึงแล้ว แล้วทีนี้เราก็ขึ้นบันไดฝั่ง ด้านขวามือเรา ปึ๊บ โอ้ เฮ้ย เสียงอะไรวะ แล้วจะมีประตูอยู่ อ๋อ ต้องระวังด้วยนะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ แล้วก็ขึ้นบันได โอ้โห อย่างไกลนะ โอ้ นี่ไง เจอหลวงจีนละ คาซีนขึ้น พระโพธิสัตว์
A ghost?
เฮ้ย โอ้โห
Aren't you dead already?
เล็บโคตรยาว
For years, I've prayed you would find peace.
ไม่ ตัดลงตัดเล็บเลยซื้อกรรไกรตัดเล็บไปให้ ตัด
Still you come to take my life in penance against yours.
โอ้ เสียงเห่าเอ้ย ตัวอะไร อ๋อ คืนล่าง
You wouldn't understand my agony when I took your life.
สู้ได้ไหมเนี่ ย พลังเราหมดแล้วด้วย
The Buddha sees no such vengeance. I shall usher you to the beyond once more.
โอ้โห งามไส้ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห โดน ทำไงเนี่ย
There's no turning back.
โอ้โห โดน หัว โอ้ ไหนเนี่ย โอ้โห เติมเลือด เติมเลือด โอ้โห ดีนะมีเข็มช่วย อุ้ยเจ้า โอ้ย โอ้ สองเจี๊ยบ หลวงจีนเช็ด หัว เฮ้ย เฮ้ย กระบองข้าจงยาว ไปล่าง โอ้ เฮ้ยโอ้หลบหลบหลบโอ้ เอา งามไส้แล้ว ไปไหนเนี่ย
Much like I was in my younger
เอา เกือบตุย
Nothing, not even the scriptures,
มาน้ำเราหมดแล้วด้วย
can free me from this.
ชนะพอดี
Is beyond remedy.
เกือบตุย
I've brought this upon myself.
ของจีนโลภมาก โอ้สปิริต อ๋อสปิริตหลงจีน โถ่เอ้ย นึกว่าใช้สปิริตได้เยอะ อ๋อกลายร่างเป็นน้องหมาเลย โอ้โห เกือบตุยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม